สวัสดีครับพี่น้องแฟนคลับ เอฟ ซี ที่ติดตามทั้งช่องฮ๊อดดี้และบน Official ครับ
เส้นใหญ่
พี่เข็มวรชัยมาถึงแล้ว
อะ
มองอยู่มองเศร้าห้องสุดยอดเลยลูกพี่
คือเส้นใหญ่เหรอ
ฮะ
คือเส้นใหญ่
เฮ้ย นี่นี่มันเหลืออีกอยู่ขั้นหนึ่ง
โอ้ยก็เอาไปเลี้ยงกินงานเนี้ย
บ่ เขาขืนนี้หรือพี่ ข้างเขาข้างข้างเขา <laughs> บ่
โอ้ยอันไอ้คนขับรถ
บ่เป็นหยัง
เราบ่อันปานใด
ถ่ายเขาเขาก็ได้ แน่ <laughs> เห็นว่าเขาได้ขึ้นไปไอ้เขาติ เปิดได้บ่เปิดได้บ่ไอ้ต้องยับรถออกไปอีกบ่ เบิ่งเบิ่ง เออตำ พี่พี่เต้นเออโอเคครับบ่บ่บ่โอ้บ่มีปัญหาครับเพิ่นเปิดตะข่าง เรียบร้อย ปาดมามองอยู่มองเศร้าห้องไหม ไม่ได้การแท้ ได้การเลยปาด ถอยเต้นมาอีกโอ้ยพี่เหลือบักหลายเลยมองอยู่เฮา ปาดจัดเต็มระบบคือว่างานคือว่ามินิ มันแมนมินิอยู่บ่นี่
มินิแบบย่อมเย่าค่ะ ย่อมเย่าเล็กๆๆๆค่ะเล็กๆเล็กๆพ่อจ้างบ่ค่ะ
บ่แมนมัน เล็กๆบ่นี่ ปาดโธ่ มันบ่แมนมินินี่มันมินิ
พ่อจ้างบ่ค่ะ
<laughs>
พ่อจ้างบ่จะว่า
มันบ่แมนมินิเนาะบ่เนาะ ปาดมินิยังได้เต็มรถอยู่แม่มึงแนวของไหม โอ้ย มันหน่อยก็วงใหญ่หน่อยเดียวเอง ปาดเพีย ทีมงาน ทุกคนนะครับผม มาหอดจอดถึงแล้วพี่น้องครับ โอ้โอ้ยตกใจเบิดเนาะ โอ้ ปาดเป็นเขื่อนใหญ่ครับ อย่า ไม่ใช่มินิแล้วขนาดนี้นะ ครับพี่น้องเฮา ตอนนี้เรามาถึงงานเป็นที่เรียบร้อย สวัสดีน้องป๋อมแปมคนสวยครับ ครับ สวัสดีครับ <laughs> ผู้จัดการมาเดียว คุมงานครับตอนนี้ครับ ได้บักสมว่ามาตั้งสี่อีก
เอาเขาจะเอาซื้อมาฝากมันเพื่อจะกินไหนเนี่ย
เย้ โอ้ กินไหนเนี่ยปะนะวะ พี่ฟอสสวัสดีครับ พักกันมานอนนี่แต่เมื่อคืนน่ะ
แม่ครับ
ดีแล้ว ดีไลดีไลดีไล เอาเพิ่นสิใหญ่เต้นตัวนี้ ปอมแปมเพิ่นสิใหญ่เต้น โมแมนไอ้บอกว่าไปยกไซเพิ่น
โอ้ย
โอ้เพิ่นจะอวยไปทางนู้นเพิ่นจะอวยไปทางนู้นมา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  จะไปเครื่องเพิ่น เอาเดินหน้าไปก่อนครับโอ้ติดติดเสาติดเสา ปิดก่อนก็ได้เด้อครับ ถ้าปิดก่อน ปิดก่อนก็ได้บ่ลาปิดประตูให้เพิ่นก่อนนะ มันเงือกไปได้อยู่แม่นติ มันเงือกไปข้างหลังได้ได้บ่พ่อ อ๋อได้อยู่ อ๋อได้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 โอ้แก้ว โอ้ได้การรถมาจอดได้เลยพี่ พี่น้องเข้าพี่เข็มก็มาแล้ว พี่ เอาอยู่ไว้ของไหนติ บอก สวัสดีครับพี่สวัสดีครับ ปาด มันนั่นว่ามินิโมเมนมินิแล้วนี่ มินิ <laughs> มันโมเมนมินิแล้วนี่
คือวงเงินบ่
มินิจังได้ โอ้ย โอ้มันมินิแล้วนี่ โอ้ โอ้เพิ่นจะเอาของมานี่เนาะเพิ่นจะเอาของของแดนเซอร์มานี่ เอาเพิ่นจะเอาของลงนี่เห็นบ่ ลูกพี่เอาจอนหันละเพิ่นจะเอาของลงนี่
แล้วเราจอดหันละจอดบังคนพอดี
เออ จอนละ โอเคพอพอแล้วพอแล้วเออห้าเพิ่นเปิดประตู แล้ว ปาด
อาจารย์นักดนตรีมาเอาข้าวฝั่งนี้นะครับ
โอ้ น้องบอมแปมไปนอนใส่เมื่อคืนเนี่ย ไอ้ว่าไปนอนอยู่ลานกลางเต็นท์น้ำไอ้นั่นไฟก็มี
แล้วมันอยู่หม่องใดอะ
เอาอยู่ข้างหลังพี่เข็มก็นอนอยู่หัน
ไม่เป็นไร
พี่จะว่าตื่นจะว่าเก้าโมงสิบโมงแล้วยังออกมา
พ่อถือมันบังคับ
ลูกพี่ยับไปหันจังหน่อยเป็นเป็นลานกลางเต็นท์เขาจะบริการมีหม่องเสียไฟมีหม่องอาบน้ำมีทุกอย่าง
สร้างแล้วบ่พาไป
บอบัตรผมไปย้ายรถผมจังเห็น <laughs> ย้ายไปพ่อโอ้ตายตายตาย
เอ้า
เอาเด้อผู้ใดหิวเขา
พาไปเที่ยววะนี่
หิวเขามาหากินกินไปเขา
เอากินแล้ว
เอาเอาเลี้ยงเด้อดิเลี้ยงเด้อผู้ใดอยากอ่ะ
มาดีมาดีพี่ฮอดีเลี้ยงฮอดี
เอาเอาเอาผู้ใดอยาก
เงินมือเงินออกก็จ้า เก็บเงินมือเงินออกจ้านี่
อืม ครับเงินออกจังจังหักเอานะ
ต้องสี่สิบจ้าของฟรีหมด ไม่เก็บเงินหลังเลิกงานค่ะ
เก็บเก็บเงินอะไร
ห้าสิบเป็นหนึ่งร้อยยี่สิบจ้ะ
เออจริงครับพี่น้องครับผม
โอเคกินไปเขาเลี้ยงเลี้ยงเลี้ยง เลี้ยงได้เลี้ยง
มึงขึ้นมาน้องเลี้ยงนี่อิ่ม
บ่
อิ่มอกอิ่มใจด้วย
อุ้ย
โอ้
ละกินไปเขา
วันนี้เรามาวันนี้เขาอยู่ใส่กันหลับเด้อ
นี่นี่ บ่ The Six
เห็นบ่คือเอาไหมเด้อ
The Six
บ่บ่
อำเภอเมืองจังหวัดเลยครับพี่น้องมามวนมาซื้อน้ำกัน
อ๋อบัดมื้อคืนเพิ่นคือว่าอำเภอเชียงคาน
เชียงคานกับยุพุ่น
บ่แม่นป้ายโปสเตอร์เพิ่นแหมเฮาแซ่ว่าซั่น
บ่ เฮ้ยคนละคนละอันเตะ
แล้วก็เจ้าพากันขึ้นเครื่องไปลงเชียงคาน
อันนี้เราเจอกันที่อำเภอเมืองจังหวัดเลยนะครับตอนนี้เย็นนี้นะครับ เราจะได้ขึ้นประมาณกี่โมงอะครับพี่ชาสี่ทุ่มบ่ เริ่มเริ่มสี่ทุ่ม
คิดว่า
ไปจนหอดประมาณ ห้าทุ่ม
สว่าง
โอ้ยอย่าว่าสว่าง
<laughs> เพิ่นเอาของลงนี่บ่
เบื้อง แมนครับ
หมู่ก็สิบ่อยากมาจอดนำอีกบ่
นั่นแหละ
เนาะ
บ่บ่เป็นอย่างหรอก
มันออกยากยามออก
มันออกจาก เขาเขาจอดข้างนอกพุ่นละจอดข้างนอกพุ่นละเพราะว่าย่างเขามาเอา
เก็บผลแล้ว อีหลีห้าเทียมหมูเจ้าฝ้าออกเอารถจอดข้างนอก
แมน
บ่ฟ้าวแล้วมื้ออื่นก็บ่มีงานเนาะ
ถูกถูก ผมนี่แหล้วผมจะไปเฮ็ดรถ
พอพูดถึงห้าเทียอยากออกก่อน
บ่แม่อันคันหนึ่งนี่แม่เทียบรถบัสนี่
ทีนี้ขี่จอดไป
ได้อยู่เด้นี่
อืม
เสียงเลยเลยพี่
โอ้ยอย่าเอาเขามาอย่าเอาเขามาไปตัวเขาเอารถเขามาดีดีได้อนั่น ไปตัวเขาดีดี ไปตัวเขาเอารถเขามาได้อเดี๋ยวนี้
ตัวเนี่ย
ตัวไว้ออก
มาใส่นี่
ตัวไว้ออก
ถ้าเที่ยสิเขาเจ้าสิเก็บของเก็บผลแล้วบ่
เออ เอาของมานี่
<laughs>
มันได้คันหนึ่งนี่รถเก๋งนี่
เออ
เนี่ย กว้างอยู่นี่
อืม
บ่ต้องมาหวังดี
นั่นเห็นบ่พ่อแล้วยังบอกว่าได้เห็นบ่นั่นเห็นบ่
เออ งาน
นั่นพ่อแล้วบอกว่าได้
ไปเอารถตู้เขามาก่อน
รถตู้ว่าได้คนเข้าคนออก
อืม ไปแต่บางคนเลี้ยวเห็น
แม่น
นั่น
นี่รถเก๋งนี่เขานี่คันหนึ่งนี่
แม่นตัว ไปเถอะแม่ป้อมแปม
บ่บ่ได้
<laughs> ไม่ได้โง่ปะนั่นปะนะ
ไทยไทยทั้งหลายลงรังเด้อพี่
เออ
ใช่แท้
เป็นกระเทยแต่ตอนนั้นเนาะ
อ้าย
เอิ้นให้แผ่ลงลังบ่ลง
ย่านในลงลัง ย่านในลงลังจังเลยจังเป็นกระเทยฮะนี่
โอ้
เออพี่กินน้ำกินหยังก่อนปะ
น้ำหยังเนาะ
พี่ไปเบิ่งเบิ่งเบิ่ง
โอ้ยกินนั่นแหล้วคันว่าน้ำ
อ่าทางร้านเขาแบบพี่ๆเพิ่นบริการดีมากเลยนะครับพี่น้องครับกินข้าวน้ำซ้ำปลาสวัสดีครับสวัสดีครับพี่โก้สวัสดีครับสวัสดีครับผม
อันนี้ว่าโก้ตัวนี้
ป๊าดสวัสดีครับไอ้ป๊าดพี่น้องพี่น้อง
โอ้สวัสดีครับผมทีมนักร้องเพิ่นได้นี่
ครับ มอแมนอยู่ตี
นักร้องประจำร้านเพิ่นได้นี่แม่น
ตี เอ้ย บอกไปนะโจ
โอ้มีแต่ผู้รอๆลูกอันสูงๆเนาะ
เย็นนี้เจอกันนะครับพี่น้องครับคุณนะ
นี่อันนี้เจ้าของเพิ่น
เนี่ยครับ
อันนี้เฮียเพิ่นนะเฮียเพิ่นสวัสดีครับผมคุณน่ะ
มัน สวัสดีครับสวัสดีครับ แล้วยังอัปเดตเพื่อนนี้เราก็ได้อัปเดตเพื่อน
เออ
อัปเดตเพื่อน
<laughs> นะครับ
กับเขาจะไผเป็นไผอัพกว่ากันเนี่ย
ก็รอกับนักร้องอยู่เด้ครับ
สุดยอดเลย นะ
เขาก็รอกับนักร้อง
พุ่นพุ่นน้องๆเขามาแล้วน้องๆเขามาพุ่นน้องเดียน้องเดียน้องเดียมาแล้ว
เอาขึ้นมือใส่น้องไทยทั้งนี้
ไอ้เหมือนต่อ
โอ้ยอีหลาลูกสาวพอมาละ ลูกสาวพอลูกสาว
ลูกสาวเจ้าจะแม่นหลายเนาะ
อุ้ย
อันนี้ก็แม่น
อีหลา อันนี้เท่าแล้วยังว่าอยากเป็นลูกสาวเหรอ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับเท่าแล้ว
อันนี้เท่าแล้วบ่
ครับ
เท่าแล้ว
อันนี้ยักษ์หน่อยครับยักษ์ไงครับพี่น้อง
ฮะ
ยังไงกันยังไง
ยักษ์หน่อยครับยักษ์ใหญ่
ยักหน่อย ยักษ์ฝ่าใสก็ยักษ์ฝ่าเหล่
เอา
มาเลย
โอ้
มึงขึ้นนะไอ้ไปนอนทางไหน
นั่นอยู่หันเลยครับงานเขาเลยขาขาเมียนขางเวทีเลยครับ
เชียงคานเลยบ่ค่ะ
ใช่ค่าอะไร
อยู่เชียงคาน
โอ้เชียงคานแมนอยู่บ่
นอนอยู่ข้างเวทีนอนตื่นขึ้นนอนตื่นขึ้นก็เลยปลุกพี่เข็มมา
ผู้ใดปลูกไข่ก่อน
เจ้าปลุกผม <laughs> เอาพี่น้องพอกันคลิปหน้ากันแล้วกันครับเมื่อแรกอย่าลืมมามวนมาซื้อน้ำกันครับ The Sis จังหวัดเลยครับอำเภอเมืองจังหวัดเลยครับครับผม